อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 27 มีนาคม 2568 เมื่อพบเจออุปสรรค จะต้องตั้งสติให้มั่น ถ้าเป็นเรื่องของชะตา ปล่อยไปตามบุญวาสนา หากเป็นเรื่องของผู้อื่น วางขอบเขตให้แม่น หากเป็นเรื่องของตน ต้องทุ่มเทถึงที่สุด สติปัญญาการใช้ชีวิต อยู่ที่การรับและการให้ สิ่งที่ผลาญพลังงานตน ต้องออกห่าง สิ่งที่เกินปัญญาความสามารถของตน ต้องปฏิเสธ ปล่อยวางข้อครหาผิดถูก จึงสามารถแบกรับความรับผิดชอบได้เต็มเปี่ยม วางเรื่องไร้สาระลง จิตจึงไร้กังวล ตัดทอนเรื่องพัวพันในชีวิตให้ลดน้อยลง อย่าคิดมากในการปฏิบัติต่อเรื่องราวหรือผู้คน อย่าฝืนบังคับใจของตน ร่ายรำตามลีลาจังหวะของเต้าให้แม่นยำ ชีวิตจึงอิสระและสง่างาม ชีวิตทุกข์เพราะซับซ้อนวุ่นวาย ชีวิตผาสุกเพราะเรียบง่าย กระบวนการนำสู่ความผาสุกก็คือกระบวนการที่ทำให้ชีวิตเรียบง่าย หนีความซับซ้อนวุ่นวายไปให้ไกลเท่าใด ชีวิตก็จะอิสระเท่านั้น เข้าใกล้ความเรียบง่ายมากขึ้น ผาสุกก็จะมากขึ้น ความผาสุกได้มาง่ายๆ นี่เอง อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568